กลับมาพบกับเจ๊อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน ใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าหมองคล้ำดำด่างสูตรนี้เด็ดมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับ Toy Variety40up อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะก็อยากจะแนะนำนะคะ สูตรดีๆสำหรับดูแลฝ้ากระจุดด่างดำบอกได้เลยว่าสูตรนี้ใช้ดีมากๆ ซึ่งสูตรนี้นะคะเขาจะมีส่วนผสมอยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้นเองนะคะ นั่นก็คือไข่แดง น้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะเขือเทศดอยคำนะนึกไม่ออกน้ำมะเขือเทศดอยคำนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจอกับวิธีการทำสูตรนี้ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะจ๊ะหลังจากที่ทุกคนกดติดตามแล้ว เราไปดูกันเลยจ้า ส่วนผสมสูตรนี้นะคะ ก็มีไข่แดง1ฟองนะคะ อันนี้ไข่ขาวโดนเอาออกไปใช้แล้วนะคะ ไข่แดง น้ำผึ้ง1ช้อน น้ำมะเขือเทศ ครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากที่เราได้ส่วนผสมของตัวนี้มาแล้วนะจ๊ะ เราก็สามารถที่จะพอกหน้าให้ทั่วหน้าได้เลย เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่อ่อนละมุนมากๆนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ในเรื่องของน้ำในชั้นใต้ผิวน้อยลง อยากเติมเต็มคอลลาเจนชั้นใต้ผิวให้มากขึ้น สูตรนี้แนะนำเลยสำหรับหลายๆคนที่มีผิวค่อนข้างแห้งหยาบกร้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากลดอายุ สูตรนี้ใช้ได้ดีมากๆเลย เพราะว่าในเรื่องของไข่แดงนะคะ เขาก็จะมีในส่วนผสมของตัวคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของวิตามิน B วิตามิน E ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราชั้นใต้ผิวของเราค่ะ ต้านการเกิดริ้วรอย และอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของน้ำผึ้งเขายังมีสารที่จะช่วยทำให้ลดสิวฝ้ากระของเราได้ด้วย ฉะนั้นสูตรนี้ดีมากๆเลย รวมถึงตัวมะเขือเทศนะคะ ตัวน้ำมะเขือเทศยังเพิ่มความขาวกระจ่างใสให้เราได้ด้วย สูตรนี้แนะนำเลยนะคะ พอก 20-30 นาที หลังจากนั้นเราไปล้างออกแล้วก็ไปนอนกันได้เลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนบอกได้เลยนะคะ ว่าสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่แบบเฮ้ยอ่อนละมุนหน้ามากๆนะคะก็อยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะสำหรับใครที่อยากมีหน้าที่สวยใสไร้ฝ้ากระนะคะ ก็เอาสูตรนี้ลองไปทำกันดูนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจและทีม Variety40up นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย